สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 17 สิงหาคม 2567 ค่ะ วันนี้ก็ อยากจะเอาคำว่าธรรมะคือสิ่งที่มีจริงใช่ไหมคะ เกี่ยวอะไรกับประกันชีวิตด้วยนะคะ เพราะว่าสิ่งที่มีจริงก็ต้องหมายถึงประกันชีวิตก็มีจริงๆไงนะคะ แล้วต้องทำประกันชีวิตด้วยไหม นะคะ พอดีประกันชีวิตเนี่ยมันตรงกับดิฉันมากเลย เพราะว่าทำไมคะ มันเป็นอาชีพของดิฉันค่ะนะคะ ก็ดิฉันก็ได้เริ่มในธุรกิจประกันชีวิตเนี่ยเป็นตัวแทนตั้งแต่ปี 2538 ค่ะนะคะ แล้วทุกวันนี้ก็ยังเป็น ทำธุรกิจประกันชีวิตอยู่นะคะ เป็นผู้บริหารนะคะ แล้วก็ ใครที่สนใจอยากจะทำประกันชีวิตนะคะ ถ้ายังมีชีวิตอยู่ มีสุขภาพที่ดี ประกันชีวิตเนี่ยมีเงื่อนไขเยอะนะคะ 1 คุณต้องสุขภาพดี นะคะ 2 คุณต้องมีเงินค่ะ <laughs> ถ้าไม่มีเงินก็ทำไม่ได้นะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะนะคะ แล้วก็มีความสามารถ นะคะ ตัดสินใจได้ นะคะ แล้วก็ต้องมีอีกหลายอย่างนะคะ ก็ต้องมีแบบไม่เป็น อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ได้ มีเงื่อนไขนะคะ แต่ที่หลักๆเนี่ยค่ะ ก็เลยแจ้งให้ทราบ คราวนี้เนี่ยค่ะ หลายคนก็อาจจะไม่รู้ว่า เมื่อเราทำประกันแล้วเนี่ยค่ะ นะคะ แต่ก็มีแบบอื่นๆด้วยนะคะ ที่สามารถทำได้คือประกันสุขภาพ ถ้าประกันสุขภาพก็ จ่ายยังไง เป็นยังไง ได้ผลตอบแทนยังไง ดูแลอย่างไร หรือถ้าทำง่ายๆ ประกันอุบัติเหตุนะคะ แต่คุณก็ต้องจริงใจเวลาที่เราจะทำประกันเนี่ยค่ะเรามีความสามารถเท่าไหร่เราก็จะทำได้เหมาะสมกับค่าความสามารถ การรับประกัน ไม่ใช่หมายถึง จะไปรับว่าคุณจะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นนะคะ จะไม่แก่ จะไม่เจ็บ จะไม่ตาย จะไม่เจออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่เจอสิ่งที่ดีไม่ดีนะคะ ก็ไม่ใช่หมายความเช่นนั้นนะคะ แล้วทุกคนที่ยังมีชีวิตอยู่ก็จำเป็นที่จะต้องทำประกันชีวิตค่ะนะคะ ก็อยากจะขออนุญาต เพราะว่าตอนนี้ดิฉันก็ ขายประกันชีวิตมานานเนี่ยค่ะ ก็รู้แล้วก็เห็นความสำคัญว่าทุกคนเนี่ยต้องมีนะคะ ก็ใครที่สนใจอยากจะทำประกันชีวิตก็ทักเข้ามาได้นะคะ <laughs> ขายไม่เก่งค่ะ ต้องขอซื้อนะคะ แล้วก็จะเลือกแบบให้ดี หรือว่ามีตัวแทนที่รู้จักก็ให้เขาแนะนำให้ตรงกับความต้องการของเรานะคะ มีแบบเยอะค่ะ เงินน้อยก็ซื้อน้อยนะคะ ได้ เงินเยอะก็ฝากเยอะๆหน่อยนะคะ แล้วก็เลือกให้ตรงกับความต้องการค่ะ เพราะทุกคนเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกในฐานะต่างๆกันก็มีหน้าที่นะคะ ก็จะต้องดูแลครอบครัวเราให้มั่นคงนะคะ ความมั่นคง ทำให้อะไรที่มันนี่เราก็สุขสบายด้วยนะคะ สบายใจด้วยนะคะ แล้วก็ เลือกให้ดี ก็ขอบอกนิดนึง ตอนที่ดิฉันเป็นตัวแทนประกันชีวิตเนี่ยค่ะนะคะ ก็เป็นตัวแทนประกันชีวิตอันดับหนึ่งของประเทศ นะคะ อายุทยาอาริอันประกันชีวิตนะคะ เมื่อก่อนชื่อเต็มๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นอาริอันอยุธยาประกันชีวิตนะคะ แล้วตอนขึ้นผู้บริหารก็เป็นผู้บริหารอันดับหนึ่งของประเทศค่ะนะคะ แล้วก็เคยเป็นที่ปรึกษากรรมการผู้จัดการใหญ่ปี 2541 นะคะ มีตัวแทนในหน่วยเยอะค่ะ แล้วก็ตัวแทนในหน่วยเนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็ขับเบนซ์กันหมดแล้วนะคะ ก็ดีใจด้วยค่ะนะคะ ก็ขอให้มีความสุขนะคะ แล้วก็มีเหตุปัจจัยที่ฉันตอนนี้ก็ต้องมาทำเยอะๆเลยนะคะ ก็สนุกค่ะ ก็ทำเท่าที่ทำได้นะคะ เป็นธุรกิจที่รักค่ะนะคะ แล้วก็ทุกวันนี้อยู่ได้ก็ยังเพราะว่ายังต้องทำงานเนี่ยค่ะนะคะ ก็ แต่ว่าพอดีสนใจเรื่องเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา แล้วก็มีอยู่ ข้อ พระสูตรหนึ่งนะคะวันนี้อยากจะเอามาฝากด้วยนะคะ พระสูตรชื่อว่าปาติโภคสูตรค่ะนะคะ จากพระสุตตันตปิฎกอังคุตตรนิกายจตุกนิบาตเล่ม2หน้า440นี่นะคะว่าด้วย ธรรมะที่ไม่มีใครรับประกันได้มีอยู่4อย่างเนี้ยค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครนะคะเป็น เทวดา <laughs> ประกันไม่ได้ค่ะนะคะก็จะต้องเป็นอย่างเงี้ยแน่นอนนะคะก็เป็นสิ่งที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้แล้วก็เลือกไม่ได้มีอะไรบ้าง4อย่างนะคะ สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดา ว่าขอให้อย่าแก่เนี่ยเป็นไปไม่ได้ค่ะทุกคนต้องแก่ นะคะเพราะว่าเวลามันไม่เคยหยุดค่ะนะคะก็จะเดินไปเรื่อยนะคะแล้วก็ขอให้ทำไมคะอย่าเจ็บไข้ อย่าป่วย ป่วยแทนได้ไหมก็ไม่ได้ค่ะนะคะทุกคนมีกรรมเป็นของของตน แล้วก็ความตายนะคะไม่ตายได้ไหมอะนะคะไม่มีใครหนีพ้นค่ะเกิดแล้วก็ต้องตายค่ะนะคะถ้าเข้าใจจริงๆตายทุกขณะ แต่ตายตรงนี้เขาจะให้เข้าใจว่าทำไมคะ ทุกคนหนีความตายไม่ได้ต้องสิ้นสุดจากการเป็นบุคคลคนนี้แน่นอนค่ะจะรวยล้นฟ้าขออีก1วินาทีก็ไม่ได้ค่ะนะคะยังไงก็ต้องตายแน่จริงไหมคะแน่นอนเนาะค่ะแล้วก็วิบากข้อ4วิบากแปลว่าผลของกรรม อย่าเกิดกับเราเลย ส่วนมากคนก็ต้องการอะไรคะ ถ้าผลของกรรมดีก็เกิดเถอะ <laughs> ใช่ไหมคะ ก็จริงๆแล้วอะพอไม่ดีก็อย่าเกิดกับเราเลย แต่ว่าผลของกรรมไม่มีใครที่จะหยุดยั้งได้ค่ะ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดค่ะนะคะ แล้วใครอยากจะให้เกิด อะไรที่ดีก็ต้องทำไมคะ ก็ต้องทำดีไง ทำเหตุให้สมกับที่จะได้ผลที่ดี บางคนเนี่ยตอนนี้ได้รับสิ่งที่ไม่ดี ทั้งที่ทำดีมากเลยแต่ผลไม่ดี เพราะอะไรคะ เพราะอดีตค่ะนะคะ หรือบางคนเนี่ยทำไม่ดี แต่ทำไมยังดีดีมากเลยนะคะ ก็เป็นผลในอดีตค่ะ เพราะไม่มีใครรู้ว่าผลเนี่ยมันจะส่งผลเมื่อไหร่ เพราะว่ากรรม คำว่ากรรมเนี่ยนะคะ คือสภาพที่ปกปิด ไม่มีใครรู้ว่ากรรมเนี้ยทำแล้วจะได้ผลเมื่อไหร่ หรือว่าตอนนี้กำลังรับผลของกรรมอะไร นะคะ ก็ การศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าทำให้เราทำไมคะ ก็เชื่อเรื่องกรรมด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนทำดีที่สุดที่เราจะทำได้ และการที่จะทำดีอย่างเดียวอ่ะ ถ้าเราไม่รู้ว่าความดีคืออะไร เราก็ทำไม่ถูก ถ้าไม่รู้ว่าความไม่ดีคืออะไร เราก็จะละเว้นไม่ได้ด้วย ก็เลยต้องศึกษานะคะ การที่ทำประกันชีวิตก็เป็นความดีนะคะ เป็นความดีค่ะ เพราะทุกคนก็มีหน้าที่อย่างที่บอกใช่ไหมคะ ก็เลือกได้เลย ทำตามที่เราต้องการนะคะ ความประสงค์ แต่ว่าทำประกันเนี่ย ไม่ใช่จะรับประกันว่าอ๋อไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายไม่ต้องเจอสิ่งที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ใช่นะคะ ก็รับประกันว่าเมื่อเจอเหตุการณ์นั้นแล้วเนี่ย เมื่อเราต้องสูญเสียสิ่งที่อันเป็นที่รักเนี่ย เราก็จะมีเงื่อนไขในการที่จะจ่ายคืนผลประโยชน์ปลอบใจได้อย่างไรนะนะคะ จริงๆก็ดิฉันก็จัด ทำมาเยอะนะคะ ก็ช่วยได้เยอะค่ะ แล้วนอกจากช่วยตนเองแล้วทุกๆคนเนี่ย ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ เราก็มีหน้าที่ต้องดูแล ถ้าทุกชีวิตมั่นคงอะนะคะ ประเทศชาติก็มั่นคงด้วยนะคะ เพราะว่ารัฐบาลเนี่ย ทุกๆเงินฝากของประกันชีวิตเนี่ยค่ะ 100 บาทที่ลูกค้าฝากมา 25 บาทจะเป็นพันธบัตรรัฐบาล เงินกองคลังรัฐบาลก็จะทำไมคะ ก็มีมากไง ก็ทำให้ประเทศมั่นคงได้นะคะ ก็มันเป็นระบบจริงๆค่ะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เอาไปลดหย่อนภาษีก็ได้นะคะ หรือบางคนไม่ได้ใช้เป็นการเก็บออมไว้ตอนแก่ก็ได้ เห็นนะ มันมีหลายแบบมากเลยค่ะ ก็เลย อยากจะบอกว่า ให้ทุกคน ที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ต้องเลือก บางคนมีชีวิตอยู่ทำประกันไม่ได้นะ อายุเกินอะไรเงี้ยนะคะ เพราะมีเรื่องของอายุ ด้วยว่าจะทำแบบไหนได้บ้างนะคะ อายุสุขภาพนะคะ อาชีพด้วยเงินนะคะ ค่าความสามารถของเราที่จะทำได้เท่าไหร่ สูงแค่ไหนนะคะ บางคนรวยมากเลย แต่ทำน้อยมากเลย กำลังตีค่าตัวน้อยนะคะ เดี๋ยวรีบมาทำเพิ่มได้ค่ะ คราวนี้เนี่ยค่ะ ก็เลยที่ทำคลิปนี้เนี่ยพอดีดิฉันก็สนใจธรรมะ แล้วก็เห็นว่ามันก็มีด้วย แล้วบางคนที่ศึกษาธรรมะ แต่ว่าไม่ได้เข้าใจเกี่ยวกับธุรกิจของประกันชีวิต ก็ขอโอกาสที่จะอธิบายให้ฟังนะคะ ประกันชีวิตเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วดิฉันก็เชื่อว่าประกันทุกๆอย่างดีค่ะ ถ้าเราเลือกให้ตรงกับของเรานะคะ อย่างเราซื้อสินค้าอะไรยังมีรับประกันเลยนะคะ ก็ดูด้วยนะคะ ไม่ใช่ฟังธรรมะแล้วก็เลยไม่ต้องสนใจแล้วว่าไม่ต้องทำอะไรนะคะ ก็ไม่ต้องทำอะไรเป็นไปได้ไงนะคะ ถ้ายังมีชีวิตอยู่ต้องทำค่ะนะคะ แต่ก็ทำสิ่งที่ดีที่ถูกที่เป็นประโยชน์ นะคะ ก็แล้วแต่แต่ละคนนะคะ ก็ฟังด้านไหนเป็นประโยชน์ก็เลือกนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ